สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมา เรียนรู้วิธีการสำรองข้อมูลนะครับ ซึ่งวิธีการสำรองข้อมูลก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยระบบสำรองข้อมูลจะอยู่ในเมนูตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ พอเราคลิกเข้าไป เราก็จะเจอกับปุ่ม ระบบสำรองข้อมูล ในปุ่มระบบสำรองข้อมูลก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับ คือส่วนนี้คือทำการสำรองข้อมูล แล้วในหน้านี้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลที่สำรองเอาไว้เข้ามาในโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ทดลองกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากตอนนี้ ข้อมูลที่ ผมมีนี่ จะลงข้อมูลไปจนถึงเดือนสิงหาแล้วนะครับ ปี 65 เป็นข้อมูลทดสอบนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลออก แต่ก่อนที่ผมจะลบข้อมูลออกนั้น ผมจะสำรองข้อมูลเก็บเอาไว้ก่อน โดยที่เราไปที่หน้าตั้งค่าเริ่มต้น แล้วเราก็มาที่ระบบสำรองข้อมูล ตอนนี้ผมจะขอสำรองข้อมูลเก็บเอาไว้ในไดรฟ์ D นะครับ ก่อนที่เราจะ สำรองนั้นสังเกตว่าตอนนี้โฟลเดอร์ Backup PCU Money ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี Backup เดี๋ยวเราลองไปสำรองข้อมูลกันดู ตอนนี้ระบบก็แจ้งว่าสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกตกลงไป ทีนี้เราไปดูในโปรแกรมนะครับว่ามีไฟล์สำรองเกิดขึ้นหรือยัง ไปคลิกที่อื่นทีหนึ่งแล้วกลับมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ จะพบว่าตอนนี้ในโปรแกรม ในไดรฟ์ D ของเรามีโฟลเดอร์ backup underscore PCU money เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งใน โฟลเดอร์จะเก็บข้อมูลอยู่ 1 2 3 4 5 6 มีไฟล์อยู่ 6 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมลอง เอา Copy ไฟล์ตัวเนี้ย คัดไปแล้วกันนะครับ ไปซ่อนไว้ในที่อื่นก่อน สมมติว่าผมเอาไปไว้ในที่ โฟลเดอร์เหตุรำคาญนี้แล้วกันนะครับ เอามาซ่อนไว้ในนี้ก่อน ผมก็ไม่มีแล้วนะครับในไดรฟ์ D หลังจากที่เราสำรองเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะดึงข้อมูลเข้า แต่ก่อนดึงข้อมูลเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลบออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่ให้เปรียบเทียบเห็นกันอย่างชัดๆว่าข้อมูลมันจะกลับมาจริงหรือไม่ ตอนนี้ผมลบออกให้หมดเลยนะครับ เหลือแค่บัญชีที่ 1 แล้วก็ไป ลบประวัติรายรับรายจ่ายทั้งหมดออก ตอนนี้ข้อมูลของเราหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับ นี่นะครับ เข้ามาดูในประวัติรายรับรายจ่ายก็ไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้ผมก็จะดึงข้อมูลที่เราสำรองเอาไว้เข้า ยืนยันนำเข้าข้อมูลที่สำรองไว้ ผมเลือก นำข้อมูลที่สำรองจากไดดีนะครับ แล้วก็ตอบตกลง แต่ตอนนี้โปรแกรมจะแจ้งว่า หาไม่เจอไฟล์ backup นะครับ เพราะว่าผมเอาแอบไปซ่อนไว้ที่อื่น ก็เลยนำเข้าไม่ได้ตอนนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าบังเอิญในคอมตัวเนี้ยไม่ เราเริ่มการใช้งานใหม่ เราสมมุติว่าเราเอาข้อมูลจาก backup มาจากคอมตัวอื่นนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ backup เนี่ย มาวางไว้ในไดรฟ์ที่เราต้องการก็คือในไดรฟ์ D นะครับ ตอนนี้ในไดรฟ์ D เรามีไฟล์ backup แล้วนะครับ สมมุติว่าเราไปทำไฟล์ backup มาจากคอมตัวอื่น ซึ่งเปิดเข้าไปก็จะมีไฟล์อยู่ 6 ตัว นะครับ ทีนี้เราลอง มานำเข้าใหม่ ผมเปิดเข้ามาใหม่อีกทีนะครับ มาเปิด แล้วก็มาที่ระบบสำรองข้อมูล แล้วก็นำเข้าข้อมูลที่สำรองเอาไว้ ข้อมูลที่เราสำรองเอาไว้มีอยู่ในไดรฟ์ D แล้วก็เลือก D ตอนนี้โปรแกรมเจอแล้วนะครับ ก็จะแจ้งว่าข้อมูลที่จะนำเข้าเนี่ยมาจากที่ไหนนะครับ ชื่อรพ.สต.อะไร แล้วก็ข้อมูลที่จะนำเข้านั้นมีข้อมูลถึงวันที่เท่าไหร่แล้ว ซึ่งข้อมูลที่จะนำเข้าได้จะต้องเป็นข้อมูลของปีงบประมาณ 65 เท่านั้น ก็คือเป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาจนถึงไม่เกินวันที่ 30 กันยานะครับ เราก็ยืนยันการนำเข้า โปรแกรมก็จะแจ้งว่านำเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกตกลงไป เห็นไหมครับ ข้อมูลก็กลับคืนมาแล้ว เราลองไปดูในที่หน้าบันทึกรับจ่ายนะครับ ไปดูประวัติ ทีนี้ข้อมูลก็กลับมาหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็พบว่าวิธีการสำรองข้อมูลนั้นทำง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ